เจริญพรญาติโยมและสาธุชนทั้งหลายวันนี้เป็นวิชาชีวิตตอนที่สามร้อยแปดสิบสองนะซึ่ง หลวงพี่ก็อยู่ที่วัดพระธาตุแม่เย็นนะ อำเภอปายจังหวัดแม่ฮ่องสอนนะก็จะได้มาอ่านในพระไตรปิฎกเล่มที่ ยี่สิบฉบับมหามกุฏราชวิทยาลัยนะ ก็มีในเรื่องราว ก็คือการทำความรู้สึกตัว นะที่เราพึงจะได้ มีสติระลึกรู้นะ รู้สึกตัวอยู่ทุกขณะเวลามีจิตที่สงบ ภายใน นะจิตใจของเรานะเพื่อ ที่จะได้ ดำรงตนนะ อย่างมีสติมีธาตุรู้มี วิญญาณธาตุที่สมบูรณ์เบิกบาน ในทุก ขณะจิตทุกขณะเวลาเพราะว่าทุก หนึ่งครั้งก็หนึ่งภพหมายถึงว่า เวลาในขณะนี้นะ แม้ต่างห่างผ่านไปเพียง สิบวินาทียี่สิบวินาทีก็เปลี่ยนไปละ แม้แต่มีเสียง เพลงประกอบการสวดมนต์ในวัด เบาๆในขณะนี้เนี่ยแต่พอเวลาผ่านไปบทเพลงบท ทำนองจังหวะก็จะแตกต่างกันไปนะ เพราะฉะนั้นใน ชีวิตที่เรา พึงจะได้ สั่งสมบุญกุศลนะเพื่อให้ ได้พบกับความดีงามนะเพราะว่าทุกสิ่งก็เป็นไปตามกรรมเมื่อกี้หลวงพี่มีโอกาสไปเจอ ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งนะอายุถึงแปดสิบสี่ปีแล้ว นะเป็นสุภาพสตรีแต่ว่าดู หน้าตาท่านยิ้มแย้มอิ่มเอิบนะเหมือนคนมีบุญนะก็ ท่านเป็นคนไม่ไม่ฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ ปฏิบัติ ในธรรมนะดูแล้วก็แบบเหมือนคนอายุแค่สักเจ็ดสิบกว่า นะเพราะว่าบางทีเพราะนั้นการ สิ่งที่พระองค์ทรงตรัสถึงว่าสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมนั้นเนี่ยมันเป็นความจริงเพราะนั้นจิตที่สงบก็ทำให้เราอยู่ อย่างมีความผาสุก นะเห็นได้ตามความเป็นจริงนะของ ปัญญาเหล่านี้เป็นต้นนะ ดำรงชีวิตนะด้วยความเชื่อมโยงกับสรรพสิ่งเพราะโลกนี้ก็ดีจักรวาลนี้ก็ดีเนี่ยเป็นหนึ่งเดียวกันที่มีการเอ่อ เชื่อมโยงกันนะที่เราจะได้ ซึมซับนะความงดงามของคุณความดีความงดงามของธรรมชาตินะ ด้วยความชาญฉลาดสามารถที่จะแยกแยะ ผิดชอบชั่วดีได้นะเข้าใจ สิ่งต่างๆทั้งหลายทั้งปวงนะรอบตัวได้ตามความเป็นจริง นะ มีชีวิตที่มีความสมดุลนะควบคุมตนเองได้นะด้วยสติสัมปชัญญะ และเป็นคนที่มีความเป็นธรรมนะมีความเบิกบานใน จิตใจ นะเพราะชีวิตที่เรียนรู้ นะที่จะตอบสนองการมี ชีวิตอย่างมีสติมีเหตุผลเนี่ยก็ย่อมสามารถที่จะดำรงชีวิตได้อย่าง ผู้ที่มี ความสุขนะ ทำให้ชีวิตนั้นมีความหมายนะหรือแม้แต่การ คบผู้คนนะก็ พยายามคบบัณฑิตนะไม่คบคนพาลเพราะฉะนั้นการเว้นจาก ห่างไกลจากการคบคนที่ไม่ดีเนี่ยก็เหมือนการงดเว้นจากงูพิษฉะนั้นก็มีอยู่ในพระไตรปิฎกเล่มนี้ในหน้าสองร้อยสี่สิบห้าบรรทัดที่สิบ นะในบรรทัดที่สองร้อยสี่สิบห้าบอกว่าผู้มีปัญญาเห็นประจักษ์นะหวังความเจริญเนี่ย พึงงดเว้นคนไม่ดีให้ห่างไกลนะคือห่างไกลคนไม่ดีอ่ะเหมือนงดเว้นงูพิษฉะนั้นเพราะงูพิษเนี่ย มันกัดเราก็เป็นอันตรายนะหรือแม้แต่การรับประทานเลือดงูก็ดีหรือเนื้องูก็ดีเช่นเนื้องูเห่าเนี่ยถ้าเราทานมากๆเนี่ยมันพิษมันก็อาจจะทำมีผลเกี่ยวกับสายตาเราที่ทำให้สายตาเรา ฝ้าฟางได้นะเพราะนั้นก็ขอให้เราอยู่ได้ดำรงชีวิตนะอยู่ที่จะห่างไกลคนไม่ดีคน ที่เปลี่ยนไปด้วยอบายมุขต่างๆนะพยายามที่จะ มีเป็นผู้ที่มีศรัทธามีศีล นะอยู่ในใจนะมี ใจเมตตาจาคะนะมีปัญญานะ และด้วยอานุภาพแห่งคุณความดีนี้แหละที่จะทำให้เราชีวิตเรานั้นมีความ สงบร่มเย็นนะมีจิตที่เป็นอารมณ์เดียวได้นะสามารถที่จะ ไปถึงที่สุดแห่งกองทุกข์ได้เหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้นการดำรงชีวิตแบบสมดุลนะด้วยความพอดีนะถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดของการ ดำรงชีวิตได้อย่าง มากมายนะ ความพอเพียงนะที่พอใจในสิ่งที่เรา มีอยู่นะไม่สุดโต่งใน ชีวิตเกินไปหมายความว่าไม่ทำตัวให้มันขาดแคลนเกินไป นะหรือว่าไม่ฟุ่มเฟือยจนเกินไปเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะ บางทีเราเห็นเศรษฐีหลายๆคนที่แบบว่าเขาอยู่ด้วยชีวิตของความ อัตคัดทั้งๆที่มีทรัพย์สินเงินทองมากนะมีเงินเป็น สิบล้านแต่ว่าก็โบกรถเมล์ทั้งที่อายุมากแล้วอะไรเงี้ยมันก็มันไม่ไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นน่ะแล้วแบบ ครอบครัวก็ ไม่เหลือตัวคนเดียวแล้วเนี่ยทรัพย์สินก็มีเป็นสิบล้านลูกหลานก็ไม่มีแล้วเนี่ยเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นเป็นเป็นความ ที่จะทำตัวให้มันขาดแคลนอะไรมากจนเกินไปนะมันก็ไม่ไม่ดีไม่งามนะเพราะฉะนั้น การที่จะหลีกเลี่ยงความสุดโต่งนะของการประหยัดประหยัดประหยัดมัธยัสถ์มากเกินไปต่างๆนี้ก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีงามนะมี สติมั่นคงนะไม่หวั่นไหว นะสามารถที่จะตอบสนอง กับทุกสถานการณ์ได้อย่างมีสติเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้นในการดำรงชีวิตนะที่เราพึงจะได้ มีการเยียวยา จิตใจตัวเองยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบในตัวเอง นะเพราะว่าชีวิตก็มีความไม่สมบูรณ์แบบแม้แต่ วัตถุโบราณต่างๆนะวัตถุบ้านเชียง นะเครื่องปั้นดินเผาสังคโลกที่เราเห็นเนี่ยก็จะมีรอยร้าวมีรอยแตกรอยบิ่นเล็กน้อยนี่คือความงดงามนะถ้าเป็นของใหม่ สมบูรณ์เลยนะก็ไม่มีราคาเหมือนของเก่านะที่ผ่านกาลเวลามาเนิ่นนานนะ เพราะฉะนั้น การยอมรับในความไม่สมบูรณ์แบบก็ถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตเป็น ส่วนหนึ่งของ ประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้ที่เราพึงจะต้องดำรงชีวิต นะอยู่ด้วยวิถีนะวิถีแห่ง ธาตุ นะ เอ่อไม่ว่าจะเป็นธาตุดินธาตุน้ำธาตุลมธาตุไฟ อากาศธาตุ หรือ วิญญาณธาตุหรือธาตุรู้เหล่านี้เป็นต้นนะเช่น วิถีแห่งธาตุดินก็มีความมั่นคงแข็งแรง นะ วิถีแห่งน้ำนะมีความอ่อนโยนปรับตัวได้ทุกสถานการณ์น้ำย่อมแทรกซึมเข้าไปได้ในทุกสิ่ง นะมีรอยแตกเล็กน้อยๆน้ำก็สามารถที่จะซึมซับเข้าไปได้หรือแม้แต่วิถีแห่งไฟ นะความร้อนที่สามารถจะให้ความอบอุ่นก็ได้หรือจะเผาผลาญก็ได้ที่เราพึงจะต้องเอ่อรู้จังหวะชีวิตของความเร็วความช้าหรือวิถีแห่งลมนะรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงนะเห็นคุณค่าของเอ่อการปล่อยวางนะความว่างในชีวิตนะเช่นเดียวกับ อากาศธาตุนะที่ ช่องว่าง นะ ถือว่ามีความสำคัญในตัวเราถ้าเราไม่มีช่องว่างเราไม่สามารถดำรงชีวิตอยู่ได้เช่นปากของเราก็ต้องมีช่องว่างที่ให้อาหารเข้าไป นะลำไส้ก็ต้องมีช่องว่าง กระเพาะก็ต้องมีช่องว่างให้อาหารเข้าไปย่อยได้หรือแม้แต่การ ลำไส้ใหญ่ที่จะขับถ่ายออกมาก็ต้องมีช่องว่างเพราะว่าถ้าตันหมดอาหารจะเข้าไปได้ไงจะขับถ่ายได้ยังไงนะเพราะนั้นอากาศธาตุก็สำคัญและตัวสำคัญมากคือธาตุรู้หรือวิญญาณธาตุตัวนี้มีความสำคัญก็คือเหมือนกับเป็น เป็นสติที่เราต้อง เอ่อรู้เห็นกับปัจจุบันขณะอย่างที่เมื่อกี้หลวงพี่กล่าวไว้แล้วว่าพอเวลามันผ่านไปห้าวินาทีสิบวินาทีเนี่ยเอ่อ เหตุการณ์เหล่านั้นมันก็ผ่านพ้นไปแล้วแล้วมันจะไม่มีโอกาสพบอีกนะอย่างวันนี้เอ่อน้องเขาได้พาเอ่อหลวงพี่ไป ไปชม เอ่อ บ่อน้ำร้อนปายก็ดี นะไปไหว้พระตามวัด ก็ดีเนี่ยนะพอเวลามันเปลี่ยนไปสถานการณ์มันเปลี่ยนไป หรือแม้แต่กาลเวลามันเปลี่ยนไป นะเหตุการณ์นั้นมันก็ผ่านไปแล้วมันจะไม่หวนกลับ นะมันจะไม่เหมือนเดิมอารมณ์มันก็จะไม่เหมือนเดิมเมื่อเช้ามีโอกาสที่จะไปดู กิจการของรุ่นน้องนะที่เขาทำ เรื่อง แยกหินแยกทรายจำหน่ายนะก็ไปเจอ โค้งน้ำที่มีความสวยมองไปสุดลูกหูลูกตาก็จะเห็นฉากปราการธรรมชาติอยู่ด้านหลังซึ่งมีความ สวยงามนะก็ แต่เวลามันก็ผ่านไปแล้วพอตอนนี้ถ้าเกิดไปดูตอนเวลาสักบ่ายสองโมงบ่ายสามโมงไปดูแดดร้อนจัดมากมันก็เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งแต่ตอนนี้เนี่ยก็เดาได้ว่าสายน้ำในนั้นเนี่ยมันคงเปล่งประกายระยิบระยับเพราะว่าช่วงนี้แสงแดดมันแรงก็จะกระทบกับ กับผืนน้ำมีความเป็นระยิบระยับแต่เดี๋ยวพอในตอนเย็นวันนี้ เมื่อ พระอาทิตย์ ลงมาให้ภูเขาได้บังแสงแดด ความร่มนะมันก็จะเข้ามาแทนที่นะ ความเย็นความหนาวเย็นก็จะคืบคลาน เข้ามานี่ก็คือความเปลี่ยนแปลงไปนะนี่คือความเรียบง่ายของธรรมชาติความเรียบง่ายของ ของ ของชีวิตนะที่ได้เห็นความอ่อนโยนของ สายน้ำต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเพราะนั้นชีวิตนั้นเนี่ยพึงจะไม่ใช่เป็นคนขี้จู้จี้จุกจิกนะไม่ยอมรับกับ เรื่องหยุมหยิมมากเกินไปนะบางทีผิดหวังผิดพลาดเล็กๆน้อยๆก็ปล่อยไปเพื่อเอาบทเรียนมาป้องกันความผิดพลาด ใหญ่ๆเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะฉะนั้น ขอให้เราได้ มีการดำรงชีวิตนะด้วยความสร้างสรรค์คิดเชิงบวกแล้วก็ลงมือทำ นะให้ งานนั้นออกมาสำเร็จนะสามารถที่จะกล้าคิดนอกกรอบนะมองเห็นโอกาสต่างๆได้เหล่านี้เป็นต้นนะมีความอดทนอดกลั้น นะมีใจกว้างนะไม่อาฆาตมาตร้ายนะอะไรผ่านมาก็ ผ่านไปไม่ติดยึดมาก การสำคัญในพระไตรปิฎกแต่ละเล่ม ที่หลวงพี่ได้หยิบยกมานั้นก็คือการนำธรรมะในพระไตรปิฎกนั้นเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในทุก ลมหายใจเข้าออกเหล่านี้เป็นต้นนี่คือความเบิกบานคือความงดงามของชีวิตที่จะได้เราเข้าใจจะได้เห็นสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงนะด้วยความไม่หวาดหวั่นไม่หวั่นไหว นะกับสิ่งทั้งหลาย ทั้งปวงนะที่เราได้ ประสบพบเจอนะ อย่างเช่นในเนื้อหาในหน้าสองร้อยสี่สิบห้านะการงดเว้นคบคนไม่ดีก็เหมือนกับในมงคลสูตรข้อที่หนึ่งคือการไม่คบ คนพาลเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นการมีจิตอันเกษมจิตที่มีความระลึกรู้มีธาตุรู้ที่สมบูรณ์แบบมีจิตสงบอยู่ภายในที่จะมีความรู้สึกตัวอยู่ทุกขณะจิตนะในท่ามกลางธรรมชาตินะที่วัด พระธาตุ แม่เย็นนะ อำเภอปายจังหวัด แม่ฮ่องสอนแห่งนี้นะ ก็ ถือว่าเป็น ความ งดงาม ในชีวิตนะที่เรา สามารถจะได้ พบนะได้ เจอนะย่อมรู้ชัดถึงความเป็นจริงของหมู่สัตว์ ทั้งหลายว่า หมู่สัตว์ทั้งหลายนั้นเนี่ยก็ย่อมเป็นไปตาม กรรมไปตามพรหมลิขิตนะที่เราพึงจะได้ สั่งสมบุญกุศลนะเพื่อความเป็นอยู่อย่างผาสุกนะมี ศรัทธามีศีลเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นการทำความรู้สึกตัวนะในการดำรงชีวิตนะ อยู่ทุกขณะจิตเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่มีความ สำคัญอย่างยิ่งยวดนะหรือ ความเข้าใจถึงความเชื่อมโยงกับสรรพสิ่งนะเข้าใจถึงความเป็นหนึ่งเดียวกัน ของโลกหรือของ จักรวาลนี้นะด้วยความพอดีด้วยความ สมดุลของชีวิตที่จะไม่ดำรงชีวิตแบบ สุดโต่งมากเกินไปเหล่านี้เป็นต้นนะเพราะนั้นการที่เรา สามารถที่จะเรียนรู้ตอบสนองกับ ชีวิตนะอย่างมีสติและมีเหตุผลเนี่ย นะก็ ย่อมสามารถที่จะดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุขนะมีความหมายนะมีความเบิกบาน นะสามารถที่จะยอมรับกับความไม่ สมบูรณ์แบบของชีวิตเช่นเดียวกับ ความ เก่าแก่ของวัตถุโบราณทั้งหลายนะที่พวกเราได้เห็นเช่นวัตถุที่มีการแตกลายงานะชาม เครื่องวัตถุโบราณอะไรต่างๆเหล่านี้เป็นต้นเนี่ย หรือแม้แต่การ อยู่แบบกลมกลืนกับธรรมชาติด้วยวิถีแห่งธาตุทั้งสี่คือดินน้ำลมไฟ นะหรือแม้แต่อากาศธาตุนะที่บอกว่ามันเป็นเรื่องราวของช่องว่างในเรื่องราวของความเป็นวิมุตตินะความเป็นวิมุตติธรรมนะ หรือในเรื่องราวของโพธิปักขิยธรรมเหล่านี้เป็นต้นเนี่ยนะก็ย่อมทำให้เรานั้นเนี่ยสามารถที่จะดำรงตนในอริยมรรคมีองค์แปดได้นะเช่นเช่นเดียวกับ เนื้อหาใน พระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบที่ได้ นำส่วนหนึ่งนะที่เป็นเนื้อหาของมงคลสูตรมา มากล่าวใน ที่นี้นะด้วย ความ เบิกบานสำราญใน จิตใจของเราด้วยความพอดีด้วยความพอเพียงนะในสิ่งที่เรา มีอยู่นะเพราะว่าบรรยากาศก็ดีอารมณ์ก็ดีความรู้สึกตัวก็ดีในแต่ละขณะนั้นเนี่ยมันไม่เหมือนกันที่เราพึงจะต้องอยู่กับ ปัจจุบันขณะนะใช้ชีวิตที่เหลือน้อยนิดนี้ อย่างมีคุณค่าให้คุ้มค่ากับการได้เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพุทธศาสนาเหล่านี้เป็นต้น นะเพราะนั้นในการเข้าใจสิ่งต่างๆตามความเป็นจริงนะเข้าใจถึงความเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาการเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไป นะการมีสุขมีทุกข์เป็นของคู่กันต่างๆเหล่านี้เป็นต้นนะยอมรับถึง ความไม่สมบูรณ์แบบของชีวิตนะที่จะ มีความ อดทนอดกลั้นนะมุ่งมั่นที่จะ ทำแต่คุณงามความดีทั้งหลาย ในวันนี้ได้มาที่วัดพระธาตุแม่เย็น รู้สึกร่มเย็นจิตใจเป็นหนักหนา ได้มากล่าวถึงพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบเช่นนี้นาเป็นเรื่องผู้มีปัญญาพึงเห็นประจักษ์ตนว่าพึงงดเว้นคนไม่ดีให้ห่างไกลเหมือนงดเว้นงูพิษได้ไม่ฉงน เพราะงูพิษอาจทำร้ายได้ในผู้คนขอให้เรา มีความรู้สึกตัวมีจิตสงบ ภายในย่อมดียิ่งย่อมรู้ชัดในทุกสิ่งทุกแห่งหน ว่ามนุษย์และสัตว์ย่อมดำรงตนในกมลเป็นไปตามกรรมของตนที่มีมาความอยู่เป็นผาสุกเช่นนี้เล่า พึงกระทำด้วยศรัทธาและศีลเช่นนี้หนาเห็นตามเห็นตามความเป็นจริงด้วยปัญญามีจาคะเมตตาตลอดไป ด้วยอานุภาพแห่งเมตตาธรรมที่ดียิ่งย่อมเป็นสิ่งที่มนุษย์และสัตว์สัมผัสได้จิตมีอารมณ์อันเดียวย่อมงามใจการทำที่สุดแห่งกองทุกข์ได้ย่อมงดงามหนึ่งครั้งหนึ่งภพประสบพัก เหตุการณ์เดียวจัก เปลี่ยนไปเช่นนี้นั่น มีเพียงชั่วขณะที่มี ค่าเช่นนี้พันความพอดีและความสมดุลนั้น ย่อมดีงามในจิตใจความพอเพียงพอใจในสิ่งที่มีอยู่หลีกเลี่ยงความสุดโต่งเป็นหนักหนามีความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนตลอดมาความพอดีคือสิ่งที่งดงาม ความไม่หวั่นไหวเรื่องตอบสนองกับทุกสถานการณ์ ย่อมพบพานความสุขเป็นหนักหนาความเชื่อมโยงกับสรรพสิ่งที่มีมาจักรวาลเป็นหนึ่งเดียวเชื่อมโยงกันเข้าใจสิ่งต่างๆในชีวิตรักษาดวงจิตให้สงบเช่นนี้นั่น เยียวยาความไม่สมบูรณ์แบบทั้งหลายพันด้วยวิถีแห่งดินน้ำลมไฟเช่นนี้ เอง ใน วิถีแห่งความว่างเปล่าเล่าหรือธาตุรู้ที่เราพึงประจักษ์เห็น มี ความเบิกบานและร่มเย็น เชกเช่นวัดพระธาตุ แม่เย็นเช่นนี้นา ขออำนาจแห่งคุณพระรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายบุญกุศลทั้งหลายที่พวกเราได้ฟังการอ่านพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบ ในเรื่องราวของการเป็นผู้มีปัญญาเห็นประจักษ์หวังความเจริญ พึงงดเว้นคนไม่ดีให้ห่างไกลเหมือนงดเว้นงูพิษฉะนั้น ขอได้โปรดเป็นพระปัจจัยพิบาลประทานพรแด่โยมพี่โยมน้องทุกท่านท่านได้มีแต่ความสุขความเจริญมีสุขภาพแข็งแรงคิดหวังสิ่งใด ขอจงสำเร็จสมความมุ่งมั่นปรารถนาขออุทิศบุญกุศลทั้งหลายนี้ถึงบรรพบุรุษทั้งหลายผู้มีพระคุณทั้งหลายคุณครูบาอาจารย์ทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายญาติสนิทมิตรสหายทั้งหลายทั้งของหลวงพี่และของพวกเราดวงวิญญาณทั้งหลายในวัดพระธาตุแม่เย็นแห่งนี้ดวงวิญญาณทั้งหลายของผู้ที่ได้ทำบุญที่วัดพระธาตุแม่เย็นแห่งนี้ให้ได้รับในบุญกุศลนี้หากท่านทั้งหลายเหล่านี้ไม่ทราบขอเทพเทวดาได้โปรดแจ้งแก่ท่านทั้งหลายเหล่านี้เพื่อให้ได้รับในบุญกุศลนี้และอนุโมทนาในบุญกุศลนี้ร่วมกัน เจริญพร